สวัสดีค่ะ พบกับ Cook and Eat with Sai Eeuu อีกแล้วค่ะ อาหารนานาชาติจะเป็นเรื่องง่าย และทำได้เองที่บ้านของเรา ถ้าคุณดูป้าอิ๋วค่ะ วันนี้ป้าอิ๋วจะชวนเรามาทำอาหารจานคาร์โบไฮเดรตค่ะ ที่เขาจะเอาไว้ทานกับพวกเนื้อสัตว์ย่าง หรือสเต็กนะคะ นั่นก็คือ มันฝรั่งอบชีสค่ะ เป็นอาหารที่ค่อนข้างแคลอรี่สูงเล็กน้อยนะคะ มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ พระเอกหลักนะคะก็คือมันฝรั่งค่ะ เนยค่ะ เอาไว้ทาถาดอบนะคะ ลูกจันเทศค่ะ ไม่ได้ใช้ทั้งหมดนี้นะคะ แต่ประเดี๋ยวเราจะเอามาบดใส่ลงไปเล็กน้อยค่ะ นมสดค่ะ ครีมสดค่ะ เกลือป่น และก็พริกไทยป่นค่ะ และก็มีชีสกรูเย่นะคะ ไม่ได้เอาออกมาวางค่ะ อันดับแรกเรามาจัดการกับมันฝรั่งก่อนนะคะ หลังจากล้างสะอาดแล้วเราเอามาปอกเปลือกค่ะ ใช้ที่ปอกเปลือกแบบที่ฝานออกมาแล้วเปลือกออกบางๆได้ก็ดีค่ะ แบบเดียวกับที่เราใช้ปอกหน่อไม้ฝรั่งค่ะ ปอกเสร็จแล้วประเดี๋ยวเรามาซอยค่ะ บ้านนี้มีเครื่องทุ่นแรงอีกแล้วค่ะ ใช้เครื่องซอยแบบนี้นะคะ ซอยบางๆค่ะ ข้อดีของเขาก็คือทำให้เราซอยมันฝรั่งได้อย่างรวดเร็วและขนาดความหนาเท่ากันค่ะ แบบนี้นะคะ สวยงามค่ะ เราจะขูดไปจนหมดนะคะ ใครไม่มีเครื่องมือนี้ก็ใช้มีดหั่นธรรมดาเลยค่ะ ถ้าเราใช้มีดหั่นเนี่ยขอให้หั่นบางๆหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนอบเนี่ยมันจะได้อบใช้เวลาไม่นานค่ะ เปิดเตาอบรอไว้เลยนะคะ อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาแบบพัดลมค่ะ มาเตรียมชามอบของเรานะคะ ใช้เนยปาดรอบๆถาดอบนะคะ เพราะอาหารของเราจะได้ไม่ติดถาด เมื่ออบเสร็จค่ะ ใครไม่มีจะใช้น้ำมันพืชก็ได้ค่ะ เราใช้แปรงสำหรับทำอาหารนะคะ จุ่มในน้ำมันแล้วก็เอามาปาดรอบๆถาดแบบนี้ค่ะ แบบเดียวกันเลยค่ะ เนยก้อนนี้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะไม่ได้ใช้หมดนะคะ เราทาแค่บางๆได้แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเจ้ามันฝรั่งที่เราหั่นไว้นะคะ เอามาเรียงลงในถาดอบเลยค่ะ ใครถนัดเรียงสวยงามแค่ไหนก็จัดการเลยค่ะ บ้านนี้เพื่อความรวดเร็วก็เรียงเรียงลงไปอย่างที่เห็นนะคะ สำหรับมันฝรั่งชั้นบนสุดนะคะ พยายามที่จะเรียงแล้วก็เกลี่ยเกลี่ยให้เขาเรียบเสมอเท่ากันค่ะ เพราะเวลาอบเสร็จเนี่ยสีเขาจะสุกสม่ำเสมอเท่าเทียมกันค่ะ เสร็จแล้วเรายกพักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมครีมกันเลยค่ะ บางบ้านบางสูตรเขาก็อาจจะทำซอสขาวที่เรียกว่าเบคชาเมล ใส่ไปกับเจ้ามันฝรั่งนี้นะคะ แต่บ้านป้าอิ๋วทำขั้นตอนง่ายๆแบบนี้ค่ะ ก็คือ นมสดที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่กระเทียมบดค่ะ จะเป็นกระเทียมแห้งก็ได้นะคะ คือเป็นกระเทียมผงนะคะ แล้วตามด้วยครีมสดค่ะ ใส่ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ลงในแก้ว เราจะได้ไม่ต้องล้างภาชนะเยอะนะคะ แล้วปรุงด้วยเกลือ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เอาพอมีรสชาติค่ะ ตามด้วยพริกไทยค่ะ ปิดท้ายด้วยลูกจันเทศป่นค่ะ ลูกจันเทศเนี่ย ถ้าเราป่นสดๆแบบนี้จะหอมกว่าแบบที่เราซื้อสำเร็จในขวดนะคะ เสร็จแล้วคนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ บ้านนี้เราไม่ทำซอสเมกชาเมลนะคะ เพราะโดยความคิดส่วนตัวของป้าอิ๋วคิดว่ามันกินแล้วเลี่ยนเกินไปนะคะ ซอสที่เราผสมไว้เมื่อกี้นะคะ เราเอาออกมาเทลงในถาดของมันฝรั่งที่เรียงไว้เลยค่ะ สัดส่วนของเครื่องปรุงต่างๆที่ให้ไว้นะคะ จะพอเหมาะพอดีกับมันฝรั่งของเราค่ะ ถ้าเราจะประยุกต์ใส่อย่างอื่น เพิ่มนอกจากมันฝรั่งก็ต้องเพิ่มสัดส่วนของครีมด้วยนะคะ หลักที่สำคัญก็คือทุกอย่างจะต้องจมอยู่ใต้ครีมค่ะ เสร็จแล้วเราโรยชีสค่ะ เป็นชีสแข็งแบบที่เราชอบนะคะ เราอาจจะใช้ชีสพาร์มิซานก็ได้ค่ะ แต่บ้านป้าอิ๋วที่ใช้วันนี้นะคะ เป็นชีสกรูเย่ค่ะ หรือใครที่อยู่เยอรมันนะคะ ใช้เอมเมนทาเลอร์ก็ได้ค่ะ แต่รสของเขาจะอ่อนไปนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเอาเข้าเตาอบเลยค่ะ เราอบทั้งหมด สี่สิบห้า นาทีนะคะ แต่พอผ่าน ยี่สิบ นาทีแรกให้เราเอาออกมาค่ะ สังเกตไหมคะว่าสีของเขาด้านบนเริ่มจะเป็นสีน้ำตาลแล้วค่ะ เราจะใช้ฟอยล์ปิดไว้นะคะ แล้วก็เอาเข้าอบอีกครั้งหนึ่งค่ะ อบอีก สิบห้า นาทีค่ะ ครบ สิบห้า นาทีแล้วเราเอาออกมาจากเตาเลยค่ะ ก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ โรยผักพาสลีย์สับตอนเสิร์ฟเลยค่ะ ไม่ต้องรอให้เย็นนะคะ ตัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เราเสิร์ฟร้อนนะคะ สามารถที่จะตัดออกมาแบบชิ้นๆ เหมือนลาซานญ่า หรือเค้กได้เลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้นมที่เราใส่ลงไปนะคะ แห้งหมดแล้วค่ะ ตัดได้เป็นชิ้นแบบนี้นะคะ เสิร์ฟใส่จานกันเลยค่ะ วันนี้เราทานกับอาหารที่เรียกว่า Leberkäse นะคะ แล้วก็มีผักสลัดนิดหน่อยค่ะ มันฝรั่งตัดได้ทั้งหมด สี่ ชิ้นนะคะ สำหรับ สองถึงสาม ที่ค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ พบกับ Cook and Eat with Sai Eeuu กับเมนูอื่นๆได้เรื่อยๆค่ะ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดเมนูอร่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ